หนูดีมันด้วยจ้า
วันนี้พี่ดีบอกว่าอยากเล่นซ่อนแอบอีกแล้วทุกคน พี่ดีจะเล่นซ่อนแอบ แต่ว่ารอบนี้จะให้น้องไนล์เป็นคนหาพี่ดีนะ
ใช่เพราะว่าหนูอยากเล่นน้องไนล์ต้องหาเพราะ
เดี๋ยว
ตอนอาทิตย์ที่แล้วอะ น้องไนล์อยากเล่นหนูเลยเป็นคนหา
ใช่แล้วรอบนี้ก็เลยให้น้องไนล์เป็นคนหานะ แต่ว่าวันนี้เราไม่เล่นซ่อนแอบธรรมดานะพี่ดี เราเล่นซ่อนแอบอยู่สนามเด็กเล่นน่ะ เดี๋ยวเรามาดู
ใหญ่มาก
ว่าน้องไนล์อ่ะจะหาพี่ดีเจอไหมน้องไนล์พร้อมยัง
ฮัลโหลครับ
พร้อมแล้วเราจะเริ่มนับแล้วนะพี่ดีอ่ะจะต้องเริ่มไปซ่อนแล้ว
1 2 3
เอายังไงดีอ่ะเราจะไปซ่อนตรงไหนดีน้องไนล์เริ่มหาแล้วอ่ะเฮ้ยตรงนี้มันไม่ได้พี่ดี
แล้วหนูจะต้องขึ้นไปข้างบน
เนี่ยเขาไม่ให้เราเดินอย่างนี้นะเขาต้องขึ้นบันไดพี่ดี
อ๋อ
เอาตรงนู้นไหมตรงนู้นแบบมีเห็นมันมีสนามเด็กเล่นใหญ่มากเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ดีจะมาซ่อนตรงนี้นะเอ๊ะเอาตรงไหนดีมันมีที่ซ่อนไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปสำรวจก่อนนะ
โอ้โหมันไม่มี
มีไหม
มันมีแค่จุดเดียวเองน้องไนล์น่าจะหาเจออะ
มีแค่จุดเดียว ตรงนี้น้องไนล์น่าจะหาเจอนะพี่ดีบอกเพราะว่ามันโล่งเกินไปอ่ะ เอ๊ะตรงไหนดีอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้เหรอ พี่ดีจะซ่อนอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
จริงๆเหรอ โอเคนะตอนนี้อ่ะพี่ดีได้ที่ซ่อนแล้ว พี่ดีคิดว่าน้องไนล์จะหาเจอไหมเนี่ย
เจออยู่มั้ง
เจออยู่มั้งโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูน้องไนล์กัน ว่าจะหาพี่ดีเจอไหม
48 49 50หาแล้วนะ
ไปหาแล้วนะ น้องไนล์พร้อมที่จะหาพี่ดีหรือยัง
ทำแล้วครับ
เอาเราเริ่มตรงไหนก่อนมันกว้างมากเลยอะ
เริ่มจากสไลเดอร์
สไลเดอร์เหรอสไลเดอร์ตรงนี้เหรอน้องไนล์
ไม่มีอ่ะ
มีไหมครับ
ไม่
ไม่มีเหรอแล้วตรงไหนอีก
ตรงนี้ไง
ตรงไหนตอนนี้น้องไนล์คิดว่าพี่ดีน่าจะอยู่ตรงนี้ เฮ้ยน้องไนล์ขึ้นไปแล้วเฮ้ยเราต้องปีนตรงนี้ด้วยพี่นายต้องปีนตรงนี้ด้วย อุ๊บโหนี่คือการหา นี่คือการเล่นซ่อนแอบแบบใหม่นะโอ้โหแข็งแรงมากแข็งแรงมากอุ๊บอุ๊บอุ๊บ
ไม่ถึงแต่ได้
เจอไหมน้องไนล์เจอไหม
ไม่
ไม่เจอเหรอเอาถ้างั้นไปหาตรงไหนอีกเนี่ย
ตรงนี้
เอาตรงชิงช้าโอ้โหมาเล่นซ่อนแอบหรือว่ามาเล่นสนามเด็กเล่นเนี่ย
เราเล่นอะไรนะ
หาเจอหรือยัง
ยัง
ยังไม่เจอเหรอ
ใช่ครับ
แสดงว่าตรงนี้ไม่มีอ่ะตรงชิงช้าไม่มีน้องไนล์ถ้างั้นไปที่ใหม่ เอ๊ะมามีเห็นเหมือน
ตรงอุโมงค์ไหม
ตรงอุโมงค์ได้เดี๋ยวเราจะไปดูตรงอุโมงค์สไลเดอร์กันนะ น้องไนล์อ่ะคิดว่าพี่ดีอ่ะน่าจะอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะไปดูซิว่าพี่ดีอยู่ในอุโมงค์นี้หรือเปล่า เอ้ยน้องไนล์พี่ดีอยู่ไหมเนี่ย
ไม่อยู่
เอ้า ทำไมไม่อยู่ล่ะอุ้ยแย่แล้วทุกคนตอนนี้เราหาพี่หนูดีหาจะทั่วแล้วเนี่ยยังไม่เจอเลย แล้วว่าแต่ พี่หนูดีไปอยู่ไหนกันเนี่ย
มันไม่นั่ง
อะไรหรอน้องไนล์ น้องไนล์เห็นอะไร
ว่าใส่หน้ากาก
เห็นหน้ากากเหรอ ไหนน้องไนล์เห็นตรงไหน อย่าบอกนะว่าน้องไนล์เห็นตรงนี้อ่ะ
ใช่
มันไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยน้องไนล์ อุ้ยน้องไนล์ต้องตาฝาดแน่ๆเลยอ่ะมามีว่ามันไม่เจออะไรอ่ะถ้าอย่างงั้นน่ะ เราไปตามหาพี่ดีต่อดีไหม
นี่ครับ
เนี่ยมันจะค่ำแล้วอ่ะยังไม่เห็นพี่ดีเลยเอ๊ะน้องไนล์คิดว่าพี่ดีจะอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงสไลเดอร์อันนั้นแล้วก็สีส้ม
สไลเดอร์สีส้มเอาอย่างนี้น้องไนล์เดี๋ยวมามีอ่ะจะไปรอตรงสไลเดอร์สีส้มนะมาเลยน้องไนล์มาเลย มาเลยครับเอ้าอยู่ไหน <laughs> เฮ้ย ออกมาแล้วอุ้ยน้องก็มาด้วยเป็นยังไงเจอพี่ดีไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอเหรอเอ้า
แต่หนูเห็นเสื้อสีม่วงเฉยๆแต่ไม่ใช่พี่ดี
เห็นคนใส่เสื้อสีม่วงเหมือนพี่ดีแต่ว่าไม่ใช่พี่ดีเหรอ
เฮ้ยมาไม่หนูเจอหน้ากากอีกแล้ว
ตรงไหนน้องไนล์ ตรงนี้เหรอ อุ้ยมันไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะ เนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีอะไร น้องไนล์น้องไนล์น่าจะตาฝาดอีกแล้วนะเนี่ย
มามิครับหนูเห็นคนใส่หน้ากากอีกแล้วครับ
เห็นอีกแล้วเหรอน้องไนล์
ใช่ครับ
อยู่ตรงไหนอะ
ตรงนี้ครับ
เฮ้ยน้องไนล์นี่มัน หน้ากากอะไรเนี่ยดูสิหน้าตาน่ากลัวมากเลยอ่ะดูปากเขาสิน้องไนล์น้องไนล์ถอยออกมาเฮ้ยหมอมีว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วน้องไนล์ลงมาก่อนลงมาก่อนน้องไนล์สไลเดอร์ตรงออกมาตรงนี้เลยน้องไนล์อุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะทุกคนดูสิหน้ากากอะไรก็ไม่รู้อ่ะมาโผล่ตรงสนามเด็กเล่นเด็กๆอุ้ยเร็วๆเราต้องรีบหนีออกไปแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้อ่ะหมอมีอ่ะเห็นจริงๆด้วยหน้ากากอ่ะน่ากลัวมากเหมือนหน้ากากอะไรรู้ไหมน้องไนล์เหมือนหน้ากากโจ๊กเกอร์เลยอ่ะน้องไนล์คิดว่าเหมือนไหม เหมือน
ใช่จ็อกเกอร์เหรอ
เหมือนมากเลย
หรือว่าพี่เดียวจะผีหน้ากากจับไปหรือเปล่าครับ
อุ้ยแย่แล้วทุกคนตอนนี้น้องนายอ่ะร้องไห้ใหญ่เลยแล้วน้องนายอ่ะก็คิดว่าผีใส่หน้ากากจับตัวพี่หนูดีไป แล้วตอนนี้เราก็ตามหาพี่หนูดีจนทั่วสนามเด็กเล่นแล้ว
เฮ้ยมามี
ก็ยังไม่เจออะไรหรอน้องนาย
หนูเห็นเด็กคนนึงเราไปถามไหมว่า เห็นคนที่ใส่เสื้อสีม่วงใส่กางเกงสีม่วง ยาวแล้วก็ ผมยาวเป็นเด็กผู้หญิงไหมครับ
จริงๆแล้วเราควรจะไปถามเด็กแถวนี้ว่าเห็นพี่หนูดีหรือเปล่าไป มามีเห็นมันมีกองทรายตรงนู้นถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปถามเด็กที่เล่นกองทรายอยู่ดีไหมน้องนาย
ดีครับ
อ่ะ ไปกันเลยน้องนายน้องนายนี่ไงเด็กสองคนน่ะกำลังเล่นทรายอยู่เลยหนูเห็นเด็กผู้หญิงที่ใส่ชุดสีม่วงผมยาวๆกางเกงสีม่วงไหมตัวประมาณเท่านี้เห็นไหม
อ๋อ เห็นไปทางโน้นค่ะ
เห็นไปทางนู้นเหรออุ๊ยขอบคุณหนูมากเลยนะปะน้องนายเราได้เบาะแสแล้วเขาอะบอกว่า พี่หนูดีอะเดินไปทางนู้น
แย่ตาไดแย่อยู่
อุ้ยเด็กผู้ชายคนนี้บอกว่าเล่นสไลเดอร์อยู่ถามต่อได้ไหมครับ
ได้ครับ
ว่าสไลเดอร์สีอะไร
ดีนะ
สีเหลือง
ไม่ใช่สีน้ำตาลนะ
สไลเดอร์สีน้ำตาล
เล่นน้ำตาลกันเหรอคะ
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องไปตามหาสไลเดอร์สีน้ำตาลแล้วอ่ะน้องนายปะถ้างั้นไปตามหามันมีไหมอ่ะหนูมันมีจริงไหม
มี
มีโอเคปะน้องนายเราได้เบาะแสเยอะแล้ว
เธอหนูเห็นแล้ว
เราน่าจะเจอพี่หนูดีแน่ๆเลยไปกันเลยไป
เฮ้ยมามีนั่นไงสไลเดอร์สีน้ำตาล
น้องนายน้องนายจริงๆด้วยสไลเดอร์สีน้ำตาลปะถ้าอย่างนั้นน่ะไปดูดีกว่าว่าใช่พี่ดีหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่
อุ้ยไปถ้างั้นน่ะรีบขึ้นไปดีกว่าเร็วๆเรารีบไปตามหาพี่ดีกัน พี่ดี พี่ดี นั่นไง เจอพี่ดีจริงๆด้วย
สวัสดี
นี่พี่ดีจริงๆด้วยพี่ดีมาอยู่บนสไลเดอร์สีน้ำตาลจริงๆอ่ะดูสิโอ้โห เราอะตามหาแทบแย่เลยอะพี่ดีสรุปแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นี่เองเอาอย่างนี้ให้พี่ดีสไลเดอร์ลงมานะเดี๋ยวมีไปรอข้างล่างนะ พี่นายมาเลย ช่วย สรุปแล้ววันนี้เราก็ตามหาพี่หนูดีเจอแล้วนะแต่ว่าเราอะต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วพี่ดี
ใช่
เพราะว่ามามีอะเจอหน้ากากปริศนา หน้ากากผีอะจริงตอนมามีตามหากับน้องนายอะมามีเจอ ตามน้องไนล์ไปทุกที่เลยที่หาหนูอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเราต้องรีบกลับบ้านแล้วพี่ดีสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาแล้วนะคะเพื่อนๆ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราคลิปต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวี
แล้วก็จะโอ้นายช็อต
โอน
แล้วก็ช่องขุนเขาทีวีด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย